น้องคนหล่อที่น้อง ไอ้คนหล่อที่น้องบอกว่า คนหล่อที่น้องบอกว่าน้องชอบอ่ะ คิดว่ามันหล่อเท่ากูเปล่า เดี๋ยววันนี้กูจะทำมารีวิวรหัสกู นี่หัวขาวเว้ย ผมมีด้วยนี่หมดหมดเนี่ยไม่เนี่ย นี่ มีหมดเป็นไงอ่ะ เสื้อนี่นี่นี่เป็นไง แต่คนหล่อที่เธอบอกว่าเธอชอบอ่ะสนใจมาชอบเราไหม โทโบสู้เว้ย คิดว่าน้องแน่จริงน้องก็มาสู้กับพี่ก็ได้นะพอดีพี่นั่งตากชิวริมหาดทราย รอให้น้องมายิงพี่ได้ไหมครับพอดีพี่อยากโดนตบไก่อ่ะ คนไหนบอกว่าอยากท้าหนึ่งหนึ่งกับคน ติ๊กต็อก เหรอก็กูนี่แหละไอ้สัส คนไหนปากดีมาแต่กูจัดให้รู้เรื่องเลยมา อยากเจอพี่ใช่ไหมน้อง เดี๋ยวพี่จัดให้ จะเอาเจ็ดศูนย์ไหม เด็กสมัยเนี้ยกูชอบ เด็กกระโปรง ข้างไข่ข้างหมา ไม่รู้จักสำนึกนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูในชีวิตจริง กูไปหามึงแน่ แค่นั้นแหละ ทุย